หัวพัน ออกเสียงด้วยคนที่ออกเสียงถูกต้องนะคะถูกต้องเอาเสียงช่วยงึกงึกเสียงกรอบกรอบไม่เอานะ กรอบกรอบแล้วโอ๊ยไม่เอานะคะ หากว่าเรากำลังสบายพงกหัวพัน หากว่าเรากำลังสบายพงกหัวพัน หากว่าเรานั้นมีความสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวมาวิ่งอะไรกันเราหัวพัน หากว่าเรากำลังสบายตบมือพัน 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 หากว่าเรานั้นมีความสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวมาวิ่งอะไรกันเราตบมือพัน หากว่าเรานั้นมีความสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวมาวิ่งอะไรกันเราตบมือพัน โอเค เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมคะ เอาแต่หนูเหนื่อยแล้ว เอาอีกเปล่า เอาอีกเปล่า หนูมาก่อน เอาอีกไหมเอาอีกสักเพลงไหมเวลามีความสุขแล้วเราชอบทำอะไรคะ เวลาคนเรามีความสุขเราชอบทำอะไร
ร้องไห้
ชอบทำอะไรคะ ชอบกลับบ้าน
ร้องไห้
เดี๋ยวได้กลับนะแต่ต้องกินข้าวก่อน อ่ะ เวลาเรามีความสุขมีใครแบบทำเพลงแบบลาลาอะไรเงี้ยมีไหมคะ มีไหม อ่ะเดี๋ยวพอหนูร้องเพลงอีกทีนึงแล้วหนูบอกว่า หากว่าเรานั้นมีความสุข หากว่าเรากำลังสบายจงลันลาพันก็ต้องตอบว่า ลันลาอย่างนี้นะคะ มากันเรื่อยๆเนาะ โอเคนะคะโอเคนะพร้อมไหมหากว่าเรากำลังสบายจงลันลาพัน ลันลา หากว่าเรากำลังสบายจงลันลาพัน ลุงยูนลันลาไปทำนองสนอหากว่าเรากำลังสบายจงลันลาพัน
เดี๋ยว
ลุงยูนไม่ลันลาเดี๋ยวให้ ลันลาแทนอ่ะหากว่าเรากำลังสบายจงลันลาพัน
ลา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 
อันนี้แถมให้แปลว่ามีความสุขมากหากว่าเรานั้นมีความสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวมาวิ่งอะไรกันเราจงลันลาพัน โอ้ ป้าบอกว่าร้องเองเลยคนเดียว อ้าวยังไง เดี๋ยวก็ โอเคเนาะพร้อมเพรียงแล้วไม่มีใครมาเพิ่มไม่มีใครลุกไปไหนนะคะเดี๋ยวเบลขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อเปียวนะคะ ชื่อจริงชื่อประดิษฐาผลขวัญนะคะเป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะอยู่ที่อนามัยชะแมของเรานี่เองใครรู้จักอนามัยชะแมบ้าง ใครรู้จักบ้างยกมือ ยกมือ โอ้โหอสมเราไม่ยกมือเลยอ่ะทั้งที่มาทุกเดือนอ่ะ ใครไม่รู้จักอนามัยชะแมบ้างยกมือ ไม่รู้ รู้จักเนาะคือทุกคนในที่นี้รู้จักอนามัยชะแมหมดทุกคนนะคะที่อนามัยชะแมของเราก็คือว่าจะมีครบทุกแผนกเลยนะคะรักษาโรคทั่วไปมีพยาบาลวิชาชีพมีถอนฟันด้วยนะคะแล้วหนูนะคะเป็นแผนกที่เพิ่งเปิดขึ้นมาใหม่นะคะก็เปิดมานานแล้วแหละหลายปีแล้วนะคะเป็นแผนกแพทย์แผนไทย ลองถามพี่ๆอสมดูได้นะคะถ้าใครไม่เข้าใจว่า หนูทำอะไรบ้างนะคะ รู้จักอสมกันไหมในที่นี้ รู้ไหม รู้ไหมคะใครเป็นอสมรู้จักไหมคะ
มาหน่อยเราก็จะว่าจะรีบกลับหลาน
สายหน้ากันนี่คืออะไรอสมนะคะก็เนี่ยอย่าง ป้านกแก้ว ลุงหมาอย่างเงี้ยเป็นอสมนะคะแถวนี้ก็จะมีพี่ออนด้วยนะคะพี่หมักด้วยพ่อบุญด้วยนะคะพี่หนิงด้วยเนาะถ้ามีข่าวสารสุขภาพอะไรที่เราอยากรู้เราก็สามารถไปถามพี่ๆเหล่านี้ได้นะคะ ต่อไปเราเข้าเรื่องของเราเลยรายการวันนี้นะคะหนูนะคะจะมาสอนเรื่องการทำลูกประคบสมุนไพรสดนะคะรู้จักไหมเอ่ยว่ามันคืออะไร มีใครรู้จักไหม ยกมือคนหนึ่งหนูมีของรางวัลแจกให้ป้ายกมือ คืออะไรคะป้าลูกประคบ
ห่อยาแล้วก็เอาไป ใส่
ป้าบอกว่าเดี๋ยวหนูแปลภาษาให้ป้าอีกทีนึงนะคะตอนนี้ป้ากลับมาจากต่างประเทศ บอกว่ามันคือ ผ้า ที่เอามาห่อยาสมุนไพร แล้วเอาไปทำอะไรคะป้า ไปตั้งบนเตาไปนึ่ง แล้วก็เอามา คลึงตามตัวป้าบอกมีใครมีความเห็นแตกต่างจากนี้ไหม มีไหม มีไหมคะ ไม่มีเนาะแปลว่าป้าถูกปะ พูดถูกใช่ปะคะป้าพูดถูกนะคะตบมือให้ป้าเลยค่ะ เก่งมากเลยเห็นไหมเดี๋ยวหนูให้ลูกประคบลูกหนึ่ง เดี๋ยวหนูให้ลูกประคบลูกหนึ่ง มันเป็น ภูมิปัญญาสมัยโบราณมีมานานแล้วนะคะคือแต่ละพื้นที่ก็คืออาจจะใส่ส่วนผสมที่แตกต่างกันนะคะบางพื้นที่ใส่ข้าวไปด้วย บางพื้นที่ก็ไม่ใส่ นะคะแต่ก่อนก็คือเขาเอามาคนโบราณเนี่ยไม่ได้เป็นรูปทรงกลมๆอย่างนี้นะ จะเอาผ้า มาทำเป็นหมอนมั่งมาทำเป็นสี่เหลี่ยมๆทำเป็นเหมือนหมอนที่เราหมุนอย่างเงี้ยค่ะแต่จะเป็นอันเล็กๆนะคะแล้วก็ใส่สมุนไพรเข้าไป แล้วก็เอาไปนึ่งแล้วก็จะเอามาวางตามร่างกายนะคะพอเวลาผ่านไปเนาะก็กลายมาเป็นลูกประคบกลมๆอย่างที่เราเคยเห็นทั่วไปนี่เองนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะใครมีกระดาษเลกระดาษอะไรนะคะจดได้ก็จดเลยนะคะหรือว่าใครมีกล้องถ่ายรูปอยากจะถ่ายสูตรไปก็ถ่ายได้เลยนะคะ เดี๋ยวเปียวเริ่มเลยนะ อันแรกนะคะส่วนประกอบที่สำคัญเลยก็คือไพล ใครรู้จักไพลมั้งคะหัวไพลเง่าไพลใครรู้จักมั้ง รู้จักส่วนใหญ่รู้จักกันหมดเลยมันเป็นยังไงเดี๋ยวขอตัวแทนนิดนึงดีกว่าคนที่รู้จักอธิบายให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ไพลก็เป็นหัวมันน่ะที่ใช้โขกหัว เป็น หัวแล้วก็ เป็นก่อนที่บ้านที่เราปลูกขายเปรี้ยว ขาวอ่อนๆเป็นสมุนไพรใหญ่ เงา ใช่ นั่นแหละตะปุ่มตะป่ำที่หัวมันน่ะแล้วก็จะ กลิ่นหอมนะหอมมาก
ข้างในมันเป็นสีอะไรจ๊ะป้า
สีเหลืองค่ะ
สีเหลืองเหมือนเสื้อป้าเลยปะ
เหมือนค่ะ
ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะคะเป็น ใครรู้จักขิงบ้างรู้จักขิงเนาะรู้จักขิงไหมคะหัวคล้ายขิงค่ะแต่ว่าผิวมันไม่คล้ายผิวมันจะขรุขระมากกว่าเป็นเหมือนตะปุ่มตะป่ำมากกว่าแต่ลักษณะเง่าอะไรอย่างเงี้ยจะคล้ายกันข้างในนะคะเนื้อมันนะคะสีเหลืองอย่างนี้เลยค่ะ ถ้าใครไม่รู้จักสีมาดูที่เสื้อผ้าวันนี้เลยนะคะทามาเป็นสีเหลืองอย่างนั้นเลยแล้วก็ มันก็จะมีเหมือนยางอะค่ะยางมันก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนกันเวลาติดมือติดเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะซักไม่ค่อยออกจะซักออกยากนะคะ เราใช้ทั้งหมด อันนี้คือสูตรที่หนูให้มานี่คือสำหรับทำใช้เองที่บ้านนะคะจะทำได้ประมาณ 2-3 ลูกแล้วแต่นะคะ ใช้500กรัมก็คือครึ่งกิโลของเรานี่เองเวลาเราไปซื้อตามร้านขายยาเราก็บอกขอไพลสดครึ่งกิโล นะคะโอเคเนาะ สรรพคุณของมันก็คือลดปวดลดการอักเสบของกล้ามเนื้อแล้วก็ผิวหนังของเรานะคะต่อไปนะจ๊ะเป็นขมิ้นชันขมิ้นชันนี่คนส่วนใหญ่น่าจะรู้จัก ไหมคะใครรู้จักขมิ้นชันมั่ง ใครรู้จักขมิ้นชันมั่ง <laughs> ยกมือเดี๋ยวให้ออกมาพูดข้างหน้า <laughs> ขมิ้นชันนะคะทุกคนน่าจะรู้จักเพราะว่าสามารถเอามาทำอาหารได้ใช่ไหม ใช่ไหมคะมันเป็นส่วนประกอบของอาหารพวกอันไหนบ้างคะ
กินน้ำพริกเวลา
อะไรนะคะ กินอะไรนะคะ จิ้มน้ำพริกก็ได้ ขมิ้นชันจิ้มน้ำพริกได้เหรอลูก อ๋อ แล้วเอาไปทำอะไรได้อีกเอาทำอะไรได้อีกคะแกงเนาะ แกงของคนใต้ใช่ปะ จะแบบมีส่วนผสมของขมิ้นชันเยอะนะคะ ทาไก่ก็ได้เห็นปะ ทาไก่ทาคนได้หมดเลยถูกต้องค่ะทาไก่ก็ได้นะหนูก็ไม่รู้เขาทากันเพื่ออะไรนะไก่เพราะหนูยังไม่ได้เรียนมาทาคนหนูรู้ ใช้ผงมันนะคะใช้แบบเอาไปตากแห้งแล้วก็เอาผงของมันนะคะ เมื่อวานนี้ไปสอนอีกที่หนึ่งมียายใจดีบอกว่าเอาผสมกับ ปูนด้วย ปูนกินหมากของเราอะ เอาผงขมิ้นผสมกับปูน คนให้เข้ากันใส่เกลือน้ำนิดๆแล้วเอามาทาบริเวณที่เราคัน เวลาโดนแมลงสัตว์กัดต่อยยุงกัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นผื่นคันแล้วก็เอามาทาได้นะคะไม่แสบนะจ๊ะ